หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนจั่งซี้แม่ป้าก็จะเอามาปิ้งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ปิ้ง
สวัสดีค่ะ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้แม่ป้าก็ได้ปลาอีตูค่ะพี่น้องต่างพื้นที่ก็เอิ้นบ่คือกันเนาะค่ะบางคนก็เอิ้นปลากาดำหรือว่าปลาเพี้ยค่ะแต่ทางนี้เอิ้นปลาอีตูค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แม่ป้าก็จะเอาปลานี่มาเฮ็ดปลาแดกเด้อค่ะพี่น้องปลาก็ให้เขาคั่วให้เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำหนักสองกิโลกรัมค่ะส่วนประกอบในการเฮ็ดปลาแดกก็คืออ่าข้าวสารเหนียวกับข้าวสารเจ้าเด้อค่ะพี่น้องข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าหั้นล่ะค่ะพี่น้องอย่างละเท่าๆกันค่ะรวมสองอย่างนี้ก็ประมาณสามสิบกรัมค่ะหรือว่าสามขีดค่ะพี่น้องค่ะเอาสองอย่างนี้มาคั่วรวมกันเลยค่ะ
จะเอาลงไปคั่วค่ะพี่น้อง
คั่วข้าวคั่วได้พอเหลืองๆประมาณนี้ก็พักไว้ให้เย็นก่อนเด้อจ้าก่อนที่จะนำมาปั่น
ปลานี่แม่ป้าก็สิเอามาล้างก่อนเด้อค่ะล้างก็เอาเกลือ เอาเกลือมาซาวความคาวออกค่ะ เอาเกลือมาล้างความคาวออกก่อนจ้า ความคาวความ เป็นเมือกเป็นคาวอิหยังหั้นล่ะค่ะพี่น้อง เอาล้างออกก่อนค่ะ เอาปลาแดกแล้วเฮ็ดปลาแดกแล้ว แล้วก็บางทีอยากหมกเราก็เอามาหมก เอามาใส่แกงก็ได้ค่ะพี่น้องแบบนี้ เอามาลงเบิดตอนแบบนี้เลยค่ะ เนื้อปลาสิมันมันเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งหนังท้องเพิ่นค่ะพี่น้อง หนังท้องเพิ่น มันแซ่บค่ะปลานี่เขาเอิ้นปลาอีตู ทางอุบลเอิ้นปลาอีตูค่ะพี่น้อง คันตัวน้อยน้อยกว่านี้เขาเอิ้นปลาอีก่ำค่ะ แต่ทางอื่นนี่ก็ได้ยินเขาเอิ้นว่าปลากาดำค่ะ ปลากาดำ แล้วก็หรือว่าปลาเพี้ยไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง แต่ก็ปลาอันเดียวกันนี่ล่ะค่ะ อันนี้คือปลาที่แม่ป้าล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเด้อค่ะ ล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง เนื้อเพิ่นก็สิงามงามเป็นตาแซ่บแบบนี้ล่ะค่ะ นี่มาถึงขั้นตอนหมักแล้วจ้ะ แม่ป้าก็จะใส่เกลือ เกลือนี่สามขีดเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าสามสิบกรัมค่ะพี่น้อง ต่อปลาสองกิโลกรัมค่ะอืมก็สิซาวซาวให้เข้ากันเบิดซุซอกซุมุมเนาะค่ะพอซาวหมักเข้าเกลือดีเรียบร้อยแล้ว แม่ป้าก็จะเอา อั่น หมักไว้ประมาณจักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงให้เกลือละลายเด้อค่ะพี่น้อง ปลาอีตูก็หมักได้ประมาณสองชั่วโมงแล้วเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วที่แม่ป้าคั่วค่ะ ที่นี่ก็เอามา อ่า มาปั่นค่ะพี่น้อง ปั่นพอหยาบหรือปั่นให้ละเอียดก็ได้เด้อค่ะแม่ป้าโรยลงไปเลยค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดปลาแดกค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกแบบนี้เอามาสำหรับเอามาปิ้งมาทอด เอามาใส่แกงนี่ก็คือเอาลงเบิดตอนเลยเด้อค่ะพี่น้อง แม่ป้าเคยเฮ็ดแกงหน่อไม้ที่นี่ก็เอาอั่น ปลาลงจั่งซี้เลยเบิดตอนมันก็บ่แตกเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเนื้อเพิ่นสิแน่นค่ะพี่น้อง ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ล่ะค่ะ หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนจั่งซี้แม่ป้าก็จะเอามาปิ้งแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ปิ้ง อั่น ห่อใส่ใบตองอะนะค่ะ เอาปิ้งเอาห่อใส่ใบตองค่ะพี่น้อง ให้เนื้อสิมันแซ่บหอมค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักก็ว่าหอมเนาะค่ะ ก็หมักเข้ากันได้ที่เรียบร้อยแล้วเด้อ ป้าก็จะมาจัดเรียงใส่ในกระปุกเลยค่ะพี่น้อง หัวนี่เอาไว้ข้างล่างสุดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหัวเพิ่นนี่จะมีกระดูกหลายแล้วก็มีซอกมีหลืบหลายเนาะค่ะพี่น้อง เอาลงลุ่มสุดเพราะว่าความเค็มความหยังจั่งสิได้เข้าไป จั่งสิบ่เน่าบ่เสียเนาะค่ะ อืม นี่ค่ะเนื้อปลา นี่จ้า
เหตุผลที่แม่ป้าใช้ข้าวจ้าวกับข้าวเหนียวมาคั่วผสมกัน ก็เพราะว่าแม่ป้าอยากให้ปลาแดกของเรานั้นมีรสชาติออกเปรี้ยวๆค่ะพี่น้อง เวลาเอามาปิ้งก็สิได้แซ่บค่ะ คันผู้ใดบ่มักเปรี้ยวก็ใส่แต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเด้อค่ะ
ค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดไว้แน่นๆแบบนี้ค่ะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำเด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำจะออกมาจากตัวปลาเองค่ะพี่น้อง ปลาอีตูสองกิโล แล้วก็ปิดฝาไว้เลยค่ะพี่น้อง นี่ละจ้าพี่น้องปลาแดกของแม่ป้า อันนี้ก็จะเป็นปลาแดกปลาอีตูเนาะค่ะพี่น้องแม่ป้าก็จะหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนค่ะพอหมักได้เดือนหนึ่งถึงสองเดือนแล้วแม่ป้าก็จะทยอยเอาออกมาเฮ็ดอาหารเนาะค่ะพี่น้อง เอามาปิ้ง เอามาหมกก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้แม่ป้าขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ